สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับอ่าวันนี้เนาะนะครับเราจะมาลองทำนะครับลูกบอลนะครับที่ทำจากกระดาษกันเนาะนะครับโดยอุปกรณ์อย่างแรกก็คือนะครับหนังสือพิมพ์เนาะหนึ่งฉบับนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อย่างที่สองเนาะนะครับก็คืออ่าหนังยางนะครับรัดแกงเนาะนะครับอ่านะครับหาได้ง่ายๆเนาะนะครับตามบ้านเราก็มีเนาะนะครับอ่ามีแค่อุปกรณ์แค่สองอย่างเนาะนะครับ หนังสือพิมพ์กับหนังยางเนาะนะครับอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยเนาะ อย่างแรกนะครับอ่าเริ่มจากนะครับอ่าเอาหนังสือพิมพ์เนาะออกมาทีละแผ่นนะครับอ่าจะใช้ทีละแผ่นนะไม่ขยำทีเดียวหมดทั้งฉบับนะครับอ่าเริ่มทำเนาะนะครับเอาหนังสือพิมพ์เนาะนะครับอ่าเอามาห่อนะครับหรือว่าขยำเนาะนะครับให้เป็นนะครับลูกกลมๆแบบนี้เลยเนาะนะครับอ่าบีบขยำไปเรื่อยๆเนาะนะครับอ่าพอเสร็จนะครับหนึ่งแผ่นนะก็แล้วก็มาต่อกันในแผ่นที่สองนะครับถ้าใหญ่ไปนะครับนักเรียนสามารถพับครึ่งได้นะนะครับอ่าขยำแบบนี้เลยนะครับปั้นให้เป็นก้อนๆกลมๆเนาะนะครับให้เหมือนกับลูกบอลเลยนะครับอ่าขยำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆเนาะให้นะครับลูกบอลเนาะมีขนาดใหญ่นะครับประมาณนึงเนาะนะครับขนาดที่มือเรานะครับสามารถจับได้เนาะนะครับไม่เล็กจนเกินไปหรือไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ปั้นไปเรื่อยๆเนาะเป็นลูกกลมๆนะครับ อ่าเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับอ่าแล้วก็ ปั้นขึ้นอีกเนาะ นะครับอ่าทำขึ้นอีก อ่าอันนี้ครูบาสมือใหญ่เนาะนะครับครูบาสก็จะทำลูกใหญ่นิดนึงเนาะ อ่า ทำไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆทำเนาะไม่ต้องรีบนะครับ ตั้งใจทำเนาะนะครับค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับอย่ารีบร้อนเนาะนะครับค่อยๆทำเนาะ อ่า พอถึงเนาะนะครับแผ่นท้ายๆเนาะเราอาจจะค่อยๆพับนะครับให้มันเรียบๆหน่อยเนาะนะครับอ่าจะได้ไม่มีนะครับ กระดาษเนาะนะครับแลบออกมาเนาะเวลาเรารัดหนังยางนะครับ ค่อยๆม้วนค่อยๆพับนะครับอ่า อ่าแล้วก็ค่อยๆบีบเนาะนะครับ บีบให้เป็นนะครับทรงกลมเนาะลักษณะทรงกลมนะครับ อ่าเหมือนในวิดีโอเลยนะครับ อ่าอีกสักหนึ่งแผ่นนะนะครับอีกสักหนึ่งแผ่น อ่า ครับ รัดเป็นกลมๆแบบนี้เลยเนาะ ทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะเด็กๆนะครับอ่า ค่อยๆทำไปเนาะนะครับ หลังจากนะครับได้ลูกนะครับที่มันนะครับคิดว่าพอดีมือแล้วเนาะนะครับอ่า นะครับ หลังจากคิดว่านะครับอ่าขนาดพอเหมาะมือแล้วนะครับนะครับประมาณนี้เนาะนะครับให้พวกเราเนาะเอาหนังยางนะครับเมื่อกี้เนาะที่ครูบอกไปนะครับเอาหนังยางนะครับมารัดเนาะนะครับรอบๆนะครับลูกบอลเนาะของเรานะรอบๆบอลกระดาษของเรานะครับ อ่ารัดอย่างนี้เลยเนาะนะครับ รับสลับฟันปลาไปเรื่อยๆเนาะนะครับอ่า นะครับรัดสลับฟันปลาไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ ค่อยๆรัดไปเนาะนะครับ มีหลายเส้นเนาะนะครับเราก็รัดได้หลายเส้นเนาะนะครับค่อยๆรัดไปเนาะ นะครับ
แป้งโกน
นี่เนาะมันจะได้อย่างนี้นะครับอ่ารัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหนังยางเราเนาะที่มีนะครับจะหมดนะหรือว่าลูกบอลนะครับมีขนาดแน่นแล้วเนาะนะครับก็ไม่ต้องรัดเพิ่มแล้วเนาะ อ่าทำไปเรื่อยๆครับเด็กๆไม่ต้องรีบเนาะ ครับค่อยๆรัดไปนะครับ อ่าขณะที่เรารัดเนาะเราก็ค่อยๆบีบค่อยๆ อ่าอัดหน่อยเนาะนะครับให้เป็นลักษณะทรงกลมเนาะไม่ให้เบี้ยวๆนะครับ อ่านะครับรัดไปเนาะนะครับเรื่อยๆเนาะนะครับจนลูกบอลเนาะนะครับอ่า คงตัวคงที่เนาะไม่ขยับไปไหนแล้ว อ่าอันนี้ครูบาสเสร็จแล้วเนาะนะครับมันก็จะได้เป็นลูกบอลอย่างนี้เลยนะครับอ่าโยนได้เล่นได้เนาะนะครับอ่าโอเคเนาะนะครับเสร็จแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเด็กๆบ๊ายบาย